เอาสิแสดงหนังฮอลลีวูดกันไปเลยดิวันเนี้ย <laughs> เอาสิ
เอาสิ
เออ
แล้วเดี๋ยวโดดลงวนหน้านะ
โอ้พี่น้องเอ้ยยังหากิโลขึ้นสิพอไหวดอก หามันเลยลงพิษมอง
ส.บอลภูไท
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมส.บอล ภูไทนะฮะวันนี้เราออกไปภารกิจหน้างานนะครับก็คือออกไซต์งานกับไประวังป้องกันให้กับทหารช่างทำถนนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศดูนะฮะว่าข้างนอกแคมป์ของพวกเราที่ตรงที่เราออกไป ปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับบ๊ายบาย
ส.บอลภูไท
วางเลยเด้อ ไม่ไป แค่อาทิตย์เดียว หมอบอลขอไว้แล้ว ก็ ก็หมูวันพูดเดี๋ยว กองเลยนี่อ่า
ถ้าคิดดูแม่งตอมแต่เรานะ ไม่ตอมพวกนั้นนะ
ไม่ตอมนะไอ้พวกนั้นก็ไม่ตอมนี่ก็ไม่ตอมนี่มันตอมอยู่ตอนแรกอ่ะนี่ก็ปัดปัดออก
ส.บอลภูไท
นะทุกคนนี่คือเส้นทางที่เรามาระวังป้องกันคุ้มกันให้กับทหารช่างนะครับ พอดีก็เจอร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟเล็กๆเนี่ย นี่ฮะ อันนี้คือมันอ๋อไม่ใช่ทอดแต่เป็น นึ่งป่ะพี่
มันนึ่ง
อืม
นึ่งแล้วเผาอีกทีอ่ะ
อืมไม่ใช่ นี่ก็กาแฟ ลองไหมพี่ มันต้องลองแล้วแหละมาขนาดนี้ละ
โอเค give me one one time
ตั้งแต่ผมมานี่ ผมยังไม่เคยลองกาแฟเขาบอกว่ากาแฟอะไรพี่กลิ่นขิงใช่ไหม
อันนี้ไม่ไม่ไม่มีขิงนะ
เหรอ
กาแฟอะไรไม่รู้
นะฮะทุกคน ปกติผมเป็นคนไม่กินกาแฟอยู่แล้วอ่ะ
แก้วเดียวอ่ะ
เดี๋ยวก็จะลองแก้วเดียวพอพี่
Right
เอาละ เดี๋ยวจะลองมากินดูว่ารสชาติเป็นยังไง นะครับเป็นร้านกาแฟเล็กๆมาถั่วของแท้ เออ
อ่า sugar
อ๋อน้ำตาล
yeah น้ำตาล
นี่คือน้ำตาล
คือน้ำตาล ใส่ไป
แต่ที่บุรีเขาใส่น้ำตาลไม่มี
ไม่มีเขาให้แยกใส่เองใช่
ไม่มีน้ำตาล อืม
มีมีแต่แต่เขาไม่ใส่
อ๋อ
เขาให้เราตักใส่เอง
เอาละ
อ๋อนี่เขาเออเขาน่าจะให้เราตักใส่เอง
อืม กาแฟกาแฟ เออ เอาละ นี่นี่นี่
สีมันชาเลยนะ
เนาะ ชาหรือเปล่า
เออว่ะ
ก็ต้องลองชิมดู <laughs> ว่ามันคืออะไร
Excuse me can I see it โอ้ มันคือชาเว้ย
ชาอ๋อ ดีถ้าเป็นชา
อ๋อ
ไหนพี่โชว์หน่อยพี่
Black tea ชาดำ
เออ ได้อยู่ ถ้าชานะได้อยู่
อืมลองเบิง
ถ้ากาแฟนี่ไม่เท่าไหร่ <laughs> ผู้สาวทำไม่ใช่กาแฟนะทุกคนเป็นชานะครับเป็นชาชาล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 า
โอเค
อะไรวะนะ
Hello
นะครับ
morning sir How are you?
นี่นะครับก็อันนี้ผมว่าเขาน่าจะทำเป็นบ้านหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ของแท้อยู่ดีพี่น้องเอ้ย ไม่มีเชือกก็ต้องเอาเถาวัลย์นะฮะเถาวัลย์มัด นี่ มันก็สองชิ้นละ นี่นะฮะ สองร้อยสองร้อย ปลาบักไงเลย พี่เอาชิ้นใหญ่เลยนะ <laughs> จะกินหมดเหรอ ปลาถั่ว ปลาชิ้นละเมบัดนี้
ฮะ One I want one
ชิ้นเดียว
จ่ายจ่ายตังค์ให้เขาแล้วเหรอ
สองใช่ให้เขาไปแล้วสอง
สองร้อย
ใช่
You give me two right
อืมชิ้นละ
ชิ้นละร้อย
ปลาถั่วของแท้
อันเบลเลอร์เบล่าเลยเว้ย
โอ้ยกินเบิร์ดกันสิโพดแล้ว
เอาชิมเบิง
อิ่มฮอดเขาเอาพี่นั่งพี่
นะไม่นั่งหรอกยืนเอาได้บรรยากาศดี
โอ้โหเกินไป
เปิดกันนะ
เอาละ ครั้งแรก เป็นไงพี่
หวานจัดน้ำตาลครึ่งแก้ว
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
<laughs> ผู้สาวหัวโอ้ย
เอาเจ้ารับผิดชอบมันใหญ่ไปเด้อ
โอ้ว่าไปนั่น
หน่อย เอาหน่อยแล้ววะ
เกินไป
ส.บอลภูไท
มาทุกคนเดี๋ยวจะมาลองชิมชาเมืองเอวูโรกันนะฮะว่าเป็นยังไง อืม โอ้พี่พี่จะกินคนเดียวหมดเลยหรือชิ้นนั้นอะแบ่งกันดีกว่า
ไม่ก็อันนั้นไง
ไม่ <laughs> โอ้โหมันก็ใหญ่โพด มึงเนี่ยมันใหญ่ไม่เอา โอ้
ก็เขาบอกชิ้นละสองร้อยเราก็นึกว่า
นี่เดียวพี่ โอ้โห
นั่นแหละ
โอ้ มันอะไรพี่มันสำปะหลังไหม
มันเป็นมันสีแดงๆมั้ย ใช่ไหม บ้านเขาเป็นมันแดง ถ้าเป็นบ้านเรามันก็จะออกมันจะออกเหลืองๆไหมถ้าเป็นมันแดงอ่ะมันเทศ
อืม อืมอืม
ถ้าเป็นบ้านบ้านเรามันเป็นมันเทศ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไร ข้างในเหมือนไม่สุก กรอบหวานหน่อย
นั่งด้วยกันก็ตดถึงแล้ว <laughs> มันไม่สุกเนาะ ว่าจะกินเบอร์ติบัดเนี่ย
บอเบิร์ดหรอกเอาคืนเขาซะ
อืม หรือว่าจะให้จ่าปานกับจ่าโบลองชิม
อืม
เอาไปให้เขาก็ได้เนาะ ติดแคล้วแล้วนี่
แล้วเขาในอยู่ไกลอยู่นะหรือว่าโค้งนี้ไม่ใช่โค้งนี้แหละ
รถยังไงก็รถยังไม่มาอยู่ดีพี่
อืม
อืม ติดแขวดีขนาด <laughs> นั่งก่อน อืม
ส.บอลภูไท
ไปย่ำถ่ายเป็นการเป็นงานลงผัดบ่เบิง ไปย่ำถ่ายคลิปตลกลง ผัดว่าบ่เฮ็ดงานตี เฮ้ย บ่มีผลคิ้วกุ๊บสวัสดีผู้ไทยครับผม
ส.บอลภูไท
เอาสิ แสดงหนังฮอลลีวูดกันไปเลยดิวันเนี้ย <laughs> เอาสิ เออ
เออเดี๋ยวโดดลงวนหน้านะ
โอ้พี่น้องเอ้ย ยังหากิโลขึ้นสิบไว้ดอกอาศัยรถไอ้แล้วไปเอา โอ้ของแท้อีหลี เอาละ ไป ขวัญคุกสตูดิโอ เอ้ยแดงแปด ของแท้ โอ้ยของแท้ คือบอ โคตรอย่างเท่พี่ เท่จังแต่ตอนนี้รู้สึกแดงหมดแล้วฮะทุกคน ตอนนี้ตับไตไส้พุงกับม้ามนะลงไปกองกันที่นู่นน่ะ
นั่นแหละตัดตูไปแล้ว
<laughs> โอ้ของแท้
คิดผิดหรือเปล่าเนี่ย
หืม
คิดผิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่จะปุ่ม
ไม่ทันแล้วพี่
น่าจะดีกว่า
ถ้าเราเดินตอนนี้ก็ น่าจะประมาณสองร้อยเมตรอยู่ โอ้โห แดงแป๊ด
ส.บอลภูไท
นี่คือบ้านของน้องๆนะฮะทุกคน นี่ครับ เราเดินเข้ามาดู ก็เย็นดีนะฮะต้นไม้อย่างใหญ่เลยโคตรใหญ่เลยฮะ นี่ ใหญ่มากนี่คือบ้าน ที่น้องๆเขาอยู่นะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกันกับบ้านเรานะฮะก็มีต้นกล้วยมีมะม่วงฮะ ไก่ก็มี ไก่ก็มี เนี่ยต้นกระเจี๊ยบเนี่ยของแท้ทุกคนนี่คือต้นกระเจี๊ยบจริงๆนี่ฮะ ของแท้นี่ของแท้นี่เดี๋ยวผมจะชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นเหมือน อ่าของประเทศไทยเราหรือเปล่าฮะ นิดนึง อืม เปรี้ยวเหมือนกันเลยฮะ นี่ฮะกลางคืนก็เขาก็จะก่อไฟแบบนี้นะครับทุกคน นี่ก็จะก่อไฟครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับทุกคน ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง น้องๆก็งงๆพี่ทหารเขามาทำอะไรนะไอ้น้องตัวเล็กนี่คือร้องไห้เนี่ยเราใกล้ไม่ได้เลยจะร้องไห้อย่างเดียวเลย ที่นี่ส่วนมากถ้า รายได้มาจากการ อาชีพของเขาอาชีพหลักๆของเขาก็จะน่าจะ ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ เผาถ่านขายฮะทุกคน ประมาณนี้นะครับ บ้านนี้ก็ ทำแล้วแต่ว่ายังยังยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้คือคานคานไม้ชั้นดีเลยทุกคน จังซี่แหละเนาะจังซี่บ่พังบ่พังเนาะแม่นบ่
ว่ามันนำเสาะได้อันนี้เหมือนเอาง่ายคือยังยังมาฉาบอ่ะยังไม่
เขา เขาเอาไม้มาคุมแบบนี้ปุ๊บแล้วก็จะเอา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 ดินโคลนนะฮะก็มาใส่ใส่ใส่โอ้ เย็นมากเลยนะทุกคนแต่อันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับกำลังทำอยู่นะครับ โอ้เย็นดีขนาดเด้อจังสีพี่น้องเลย นี่ครับนี่คือข้างในนะ ครับหลักๆของเขาก็จะเผาถ่านขายแบบนี้นะทุกคน นะฝั่งขวามือก็จะเป็น มันสำปะหลังนะครับ เหมือนบ้านเราเลย
ส.บอลภูไท